ใส่ไปเก็บเพื่อไว้นะ
กินน่ะ พากันความซะเนาะ
ตอนนั้นเนี่ย
โอ้มันกระเด็น
ตอนนั้นเนี่ยผีหลอกใน
มันจมน้ำนะเห็นไหมไม่ต้องไปเฮ็ดพวกนั้น
นับตัง ขี่ถ้าใครขี่รถไปพุ่นเดี๋ยว
เอาลงจากรถไป
เดี๋ยวนายจะตาม
โอ้ยหาละ
ตามไป
นี่พี่น้องต้มมาเส้นมาม่า
เรียนยังอ่ะ
ร้อยแปดสิบถึงได้กล้องเขา
เอาที่มันน้ำมัน
ตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ห้าวันจริง
น้ำในถังเขียวแม่ยางไปยังอ่ะ
มาสีล่างมันเศร้า
คุณแม่
จะขับรุนแรงหลาย
ไม่อยาก
ฮ่านอนนอน
เราลงไปทางนี้
เป็นแม่วันนี้เขาสิไปนอนไหนบ่
เนี่ยวันถือร้านยี่สิบบาทแปดสิบบาทเนี่ยซื้อร้อยยี่สิบ
นี่พี่น้อง อ้าวว้าว
เฮ้ยพ่อก็เอามาเต็มเลยติ
ถามมาเฮาสำนีบ่บ่
นี่ไข่
ว้าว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 เย็น
ต้มมาม่าใส่ไข่คือ
ให้ลูกขี่นำไหมลูกไม่ต้อง
บักลา มันสิแซ่บบักคักเลยเด้ครับ
เอาอ่ะมันเบิ่ง
ไม่ตุ๊กตาของท่าน
บ่ล่ะ
คลิป
อู้ชาบูฮะ
เวียให้น้องกินน้ำแน่
ไอ้ลูกเห็ดเนี่ย
พอเลย
ไป
พอเลย
มัน
เออมึงเอิญชามึงซา
หมอยอันหมอยข้าวโพด
กุญแจรถคันสีดำ
บอกผู้ชม
สวัสดีครับวันนี้มันก็แซ่บอยู่
เอาฮะเอาไปข้างนอกเดี๋ยวมันก็แตกป้า
นับตังค์เมื่อจะได้ลูกมาห้ามเมียบาท นับตังค์
ป้าเขาไปนอนดีกว่าเขาเห็นนอน
เมื่อจะได้ลูกห้ามกลับ
เนาะนับตัน
พยาบาลว่าให้อาบโดนโดน
ได้ใดน่ะ เนาะ
ว่าให้อาบโดนโดนว่าให้อาบโดนโดน
ของใคร
อันไหน
ของนาเดีย
เร็วเร็ว
ของนาเดีย
ฮ้อน ตอนนั้นควันออกปากล่ะตอนฮ้อน
โอ้ยมันถือตาแม่ดอกเอากลับบ้านมาใส่รองเท้าแล้ว
พี่น้อง ต้มมาม่าใส่ไข่แบบนี้มันสิแซ่บเด้
มันผีตาแดงออกเลยแม่เมียบ้านกันเนอะมันเหมือนอ่ะ
ไปใส่รองเท้า
นี่
เอารถให้นับตังค์
เอาน้องเดียวรถให้น้ำตังด้วยลูก
แล้วก็เตรียมตัวไปอาบน้ำ
หมูอาบน้ำพ่อ
นี่
เอา
น่าจะอีใส่กับเบิงอีก
กระโปรงอยู่ใส่ เออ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 
โอ้ฮ้อน
ไปเก็บไปเก็บของเล่นอยู่หน้าบ้าน
เอาแล้วใคร.